สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แรงกว่า 5G อรุณีฝากด่าประยุทธ์เป็นนายกไม่ต้องสวมบทตลกคาเฟ่แรมโบ้ของขึ้นรองเลขาเพื่อไทยฝากด่าบิ๊กตู่เป็นนายกไม่ต้องสวมบทตลกคาเฟ่อย่าเอาแต่สั่งไม่แก้ที่ต้นเหตุยกรัฐธรรมนูญชี้หน้าที่ทหารไม่ใช่ปลูกผักขับรถส่งของรัฐบาลทหารแก้น้ำมันแพงได้ไหมไปฟังคำตอบค่ะ ดร.อรุณี กาสยานนท์รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยแถลงว่าขณะนี้คนไทยตกอยู่ในสถานการณ์จำทนที่ต้องอดทนอยู่กับผู้นำที่มีความพยายามแก้ปัญหาประเทศด้วยความเคยชินกับพฤติกรรมนายทหารชั้นผู้ใหญ่อย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่คิดว่าประเทศเป็นเสมือนกรมทหารแก้ปัญหาด้วยการชี้นิ้วสั่งทหารทำได้ทุกอย่างหลายครั้งของแนวความคิดที่พลเอกประยุทธ์เสนอเช่นให้ทหารปลูกผักชีหรือใช้รถทหารส่งของสะท้อนความจริงว่าเราเอาทหารมาบริหารประเทศไม่ได้ซึ่งในความจริงแล้วทหารมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญปี 2560 เพียง 4 ด้านคือ 1. รักษาเอกราชอธิปไตย 2. พิทักษ์ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ 3. พัฒนาประเทศ และ 4. ปกป้องคุ้มครองประชาชนไม่ให้กองกำลังต่างชาติหรือกองกำลังนอกกฎหมายใดๆทำร้ายเข่นฆ่าประชาชนจึงอยากให้พลเอกประยุทธ์และคนรอบกายอ่านบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญที่พวกท่านเขียนขึ้นมาอีกครั้งเพื่อให้ทหารได้กลับไปทำหน้าที่ตามที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญด้วย ตัวอย่างที่หญิงอยากชี้ให้เห็นภาพคือกรณีราคาน้ำมันในประเทศที่เพิ่มสูงขึ้นในขณะที่ราคาน้ำมันดิบดูไบไม่เกิน 80-90 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลแต่ราคาขายปลีกดีเซลอยู่ที่ลิตรละ 30 บาท ซึ่งแพงกว่าราคาน้ำมันดีเซลในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ที่ 29 บาทโดยในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ราคาน้ำมันดีเซลราคาหน้าโรงกลั่นอยู่ที่บาร์เรลละ 25.3 ต่อบาร์เรลในขณะที่รัฐบาลคสช.ตลอด 7 ปีราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นต่ำกว่ามาตลอดทำให้รัฐบาลคสช.และรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จัดเก็บภาษีสรรพสามิตเพิ่มเป็นรายได้เข้ารัฐเพราะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หารายได้ชดเชยเข้ากองทุนทางอื่นไม่เป็นใช่หรือไม่ พรรคเพื่อไทยเคยตั้งคำถามถึงเงินกองทุนน้ำมันมูลค่ากว่า 20,000 ล้านบาทที่รัฐจัดเก็บจากภาษีประชาชนผู้ใช้บริการน้ำมันซึ่งวันนี้ยังไม่มีคำตอบใดๆจากรัฐบาลอย่างไรก็ตามทั้งสองรัฐบาลมีกลไกการบริหารจัดการไม่แตกต่างกันแต่ผลลัพธ์ที่ได้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงจึงอยากให้พลเอกประยุทธ์ใช้ทุกวิถีทางที่ชาญฉลาดในการแก้ปัญหาราคาน้ำมันรวมทั้งเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบโลจิสติกส์ให้ทันตามกำหนดเพราะไทยเสียโอกาสจากการสร้างอนาคตประเทศไทย 2020 ตั้งแต่สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์รวมทั้งสร้างระบบรองรับการขนส่งมวลชนในราคาที่ประชาชนเข้าถึงง่ายและวางแผนระยะยาวโครงการพลังงานทดแทนต่างๆเช่นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานน้ำพลังงานมวลชีวภาพทดแทนการใช้น้ำมันทั้งนี้ที่ผ่านมาการบริหารบ้านเมืองของพลเอกประยุทธ์ทำได้เพียงแก้ปัญหาที่ปลายเหตุสุดท้ายแก้ไม่ได้แต่กลับกล้าประกาศเป้าหมายประเทศไทยจะบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2050 หรือพุทธศักราช 2593 ไว้ในเวทีการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ COP26 ทั้งที่ปัจจุบันรัฐบาลยังขาดนโยบายเชิงรุกและมาตรการจูงใจภาคอุตสาหกรรมกี่ครั้งแล้วที่เรามีผู้นำชื่อประยุทธ์ที่ดีแต่พูดแต่ไร้ความรับผิดชอบต่อคำพูดตนหัดฟังคนเก่งๆและเป็นนายกไม่ต้องสวมบทตลกคาเฟ่ไม่อย่างนั้นท่านจะเป็นผู้นำที่ใครก็ดูถูกดูแคลนต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นางสาวอรุณีกล่าว ด้านแรมโบ้อีสานนายเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีนางสาวอรุณีกาสยานนท์วิพากษ์วิจารณ์การแก้ปัญหาน้ำมันราคาแพงว่า แม้ว่านายกประยุทธ์จะเป็นนายกที่มาจากทหารแต่ได้พัฒนาและแก้ปัญหาประเทศไปตั้งมากมายรวมถึงการแก้ไขปัญหาให้รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์จากพรรคเพื่อไทยที่แม้เป็นพลเรือนแต่ไม่เคยทำอะไรเพื่อชาติบ้านเมืองเลยแม้แต่น้อยมีแต่ทำเพื่อตัวเองพี่น้องพวกพ้องส่วนที่นางสาวอรุณีระบุการให้ทหารเข้ามาช่วยเหลือประชาชนนั้นสะท้อนความจริงว่าเราเอาทหารมาบริหารประเทศไม่ได้และตามรัฐธรรมนูญปี 2560 ทหารมีหน้าที่4ด้านนั้นยืนยันว่าทหารได้ทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วขณะเดียวกันหากประเทศชาติได้รับความเดือดร้อนทหารก็ยังเต็มใจที่จะออกมาช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วและทำอย่างเต็มที่ไม่เหมือนกับสสพรรคฝ่ายค้านที่ใจแคบเป็นผู้แทนของประชาชนประชาชนเลือกเข้ามายังไม่สนใจความเดือดร้อนของประชาชนไม่ออกไปให้ความช่วยเหลือยังจะออกมาตำหนินายกรัฐบาลหรือหน่วยงานทหารที่ต้องออกมาช่วยเหลือประชาชนด้วยความเต็มใจ โดยไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่น ซึ่งหากนางสาวอรุณีคิดแบบนี้เหมือนใจแคบไม่สนใจความเดือดร้อนของประชาชนเลยนายเสกสกลกล่าวอีกว่าขณะที่การแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันนั้นตนเองขอให้นางสาวอรุณีอย่าดูเพียงแต่ราคาน้ำมันดีเซลเท่านั้นที่ถูกกว่ารัฐบาลนายกประยุทธ์1 บาทแต่ขอให้ไปดูราคาน้ำมันเบนซินในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์แต่เกือบ50 บาททำไมไม่เอามาพูดบ้างว่าแพงกว่าสูงกว่าราคาในรัฐบาลนี้หรือไม่เพราะในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำให้ประชาชนอาชีพอื่นๆก็เดือดร้อนยิ่งกว่ายุคนี้หลายเท่าเหตุใดคนในพรรคเพื่อไทยไม่ออกมาโวยวายเหมือนนางสาวอรุณีในตอนนี้บ้างเป็นเพราะนางสาวอรุณีไม่ยืนบนหลักข้อเท็จจริงเอาข้อมูลที่ถูกต้องมาพูดเวลาให้ข่าวเลอะเลือนบิดเบือนตลอดจึงถูกปรับออกจากโฆษกยิ่งออกมาแถลงข่าวยิ่งทำให้พรรคตกต่ำเสียหายจนต้องหาโฆษกคนใหม่มาแทนนางสาวอรุณีคนในพรรคเพื่อไทยบอกมาเช่นนั้นจริงหรือไม่ผมไม่ทราบขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ